ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุจลาจลที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หน่อยนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นๆจนถึงค่ำมืดนะครับ
ค่ะ
กลุ่มผู้ลี้ภัยสงครามจากการสู้รบที่อยู่กันเป็นพันคนในศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยสงครามจากการสู้รบหรือว่าศูนย์อพยพแม่ละ ที่หมู่เก้าตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเนี่ย
อืม
เหมือนกับเขามีปัญหากับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องกฎเกณฑ์การเข้าออกพื้นที่หรือว่าเรื่องของโควิดอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ก่อเหตุจลาจลแบบนี้นะฮะจุดไฟเผาทำลายทรัพย์สินต่างๆด้วย เมื่อคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเข้าควบคุมสถานการณ์กันนะครับระดมกำลังมาจากหลายพื้นที่ภาพล่าสุดวันนี้เนี่ยความเสียหายเยอะทีเดียว ที่เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้จากคุณครินทร์กมุตโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับคุณครินทร์กมุตโยธินเนี่ยรายงานสดมาจากพื้นที่จังหวัดตากครับเชิญครับ
บรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด่านตรวจแม่ละนะครับในตอนนี้นะครับแตกต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณด่านตรวจนี้อยู่ห่างจากจุดที่เมื่อวานนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยมีกลุ่มผู้ประท้วงประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับก่อความวุ่นวายในพื้นที่มีการเผายางรถยนต์เผารถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งวันนี้ครับบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงค่ำของวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีกำลังตำรวจทหารนะครับยังคงตรึงกำลังที่จะตั้งจุดตรวจรถยนต์ทุกคันที่ผ่านเข้าออกบริเวณด่านตรวจนี้ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าด่านตรวจตรงนี้นะครับอยู่ห่างจากจุดที่เมื่อวานมีกลุ่มผู้ประท้วงที่บริเวณศูนย์พักพิง ผู้ลี้ภัยสงครามจากการสู้รบนะครับห่างไปประมาณสองกิโลเมตรครับวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า มีความเงียบสงบนะครับไม่มีเหตุความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นนะครับ โดยย้อนไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกลุ่มผู้ประท้วงหลายคนนะครับอยู่ในอาการคึกคะนองครับใช้อาวุธที่เป็นไม้นะครับทำลายรถยนต์รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำจุดตรวจรอบศูนย์พักพิงนะครับทำให้สิ่งของหลายอย่างนะครับเสียหายจนเหตุการณ์บานปลายครับประกอบกับความมืดนะครับทำให้ต้องมีการเรียกกำลังเสริมพร้อมขอกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยครับเตรียมความพร้อมหากมีการร้องขอกำลังจนกระทั่งนะครับเหตุการณ์สงบลงช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สำหรับสาเหตุก่อนหน้านี้นะครับเกิดจากมีการเรียกร้องนะครับให้คลายล็อกมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้นะครับโดยนายปรีดาฟุ้งตระกูลชัยปลัดอำเภอท่าสองยางและหัวหน้าศูนย์พักพิงนะครับบอกว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยมีการยึดปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตาก โดยเฉพาะศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับที่ช่วงแรกมีการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงนะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าศูนย์จึงต้องเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ครับพร้อมยืนยันว่าข้อเรียกร้องที่กลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องมานั้นยืนยันว่าไม่สามารถที่จะทำได้ครับเพราะอาจจะทำให้การแพร่ระบาดกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะครับ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมา ยังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทางหัวหน้าศูนย์นะครับได้มีการทำให้ตู้เย็นที่กลุ่มผู้พักพิงซื้อมานะครับได้รับความเสียหายจากการสกัด จับบริเวณจุดตรวจนะครับเนื่องจากพบว่าผู้พักพิงเนี่ยไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่งก็เป็นข้อปฏิบัตินะครับว่าจะต้องมีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้แต่ ผู้พักพิงนะครับก็พยายามที่จะมาเรียกร้องขอรถจักรยานยนต์คืนนะครับแต่ทางหัวหน้าศูนย์ไม่สามารถที่จะมอบให้ได้เพราะเป็นมาตรฐานและมาตรการเดียวกันกับผู้พักพิงรายอื่นๆนะครับ
คือคือมันไม่ใช่ยึดรถมันมัน ฟาร์มเราทำไงถ้าคนเดิน
ครับ
เราก็อาจสกอตจัมมั่งอ่า
อ๋อก็คือเป็นข้อตกลงมันเป็น
คือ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 เป็นข้อปฏิบัติจะไม่ได้ลงโทษทางกฎหมายไม่ได้อะไรคือตอนนั้นคือใครห้าม อ่าใครไม่สวมแมสอ่าโดนปรับอ่าสองหมื่นเนี่ย
ครับ
ถามว่าเราเราปรับไม่เคยแต่เราก็พูดประกาศเสียงตามสายนั่งรถยนต์ก็ประกาศ
ก็จะเป็นข้อเป็นข้อตกลงของของเราในหมู่บ้าน
ทั่วไป คือคือทุกคนรู้แต่เราไม่ทำจริงแต่คือใครจะไปปรับ
ครับครับอ่าใช่ใช่ใช่
สองหมื่นได้ผู้หนีภัยเราเราปรับไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืมก็คือจะเป็นกฎระเบียบอะไรของเราก็คือมันจะมีข้อกำหนดทุกคนจะทราบ
คือทุกคนจะรู้ข้อ ข้อปฏิบัติ
อืม
ถ้าคุณคุณเพราะอะไรเพราะมอเตอร์ไซค์ไปได้ไกลถาคุณไม่สวมแมสไม่ใส่แมสจากโซน
ครั้บครับ
A ไปโซน B
อืม
อ่ามันมันมันไปได้ไกลกว่าที่คนเดินไอ้เราก็กำหนดมาตรการเพื่อเพื่อให้เขาเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือ อ่าถือปฏิบัติพอปฏิบัติถ้าทุกคนใส่แมสหมดนั่นหมดมันมันคืออันเนี้ยมันผมก็บอกแม้กระทั่งคนไทยแม้กระทั่งผม
ครับ
แม้กระทั่งผม
ครับ
ผมผมก็ยังต้องต้องปฏิบัติตาม
สำหรับข้อเรียกร้องนะครับสองข้อที่กลุ่มผู้พักพิงนะครับได้เรียกร้องมา ระหว่างช่วงที่มีการประท้วงนะครับคือจะต้องให้ย้าย หัวหน้าศูนย์พักพิงบ้านแม่ละนะครับเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่เข้มงวดจนเกินไปและข้อสองนะครับให้ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ภายในศูนย์พักพิงโดยข้อแรกนะครับไม่สามารถทำได้เนื่องจากหัวหน้าศูนย์พักพิงต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎระเบียบนะครับส่วนอีกข้อที่ยังไม่สามารถยกเลิกมาตรการดังกล่าวได้เนื่องจากเป็นมาตรการที่ปฏิบัติเข้มงวดกันทั้งประเทศโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดตากที่พบการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ครับคุณผู้ชมครับจะได้จะเห็นได้ว่านะครับจนตอนนี้นะครับการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงมีความเข้มงวดนะครับบริเวณด่านตรวจแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างไปจากศูนย์อพยพชั่วคราวนะครับประมาณสองกิโลเมตรซึ่งเมื่อวานเสียงผู้ประท้วงนะครับก็ดังมาถึงบริเวณตรงจุดนี้แต่วันนี้นะครับ มาเกิดขึ้นอย่างสงบนะครับไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ยังมีการตรึงกำลังอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่หากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นก็จะสามารถร้องขอกำลังมาควบคุมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นได้ครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดบริเวณจุดด่านตรวจแม่ละจังหวัดตากครับ
ขอบคุณครับคุณคลินครับคือเมื่อวานเนี่ยเขาจราจนกันเพราะว่ามีกลุ่มผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่สวมแมสกฎเขาคือต้องสวม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอเขาเรียกตรวจเนี่ยขี่จักรยานยนต์ด้วยแล้วไม่หยุดเนี่ยพอไล่ไปเนี่ยรถเขาล้มแล้วตู้เย็นที่เขาถือมาด้วยเขาหิ้วมาด้วยเขาพัง ก็เลยมีปัญหากับทางหัวหน้าศูนย์ก็ถึงขั้นก่อการจราจลอะไรกันเนี่ยนะครับทางนายอำเภอท่าสองยางก็คือนายอำเภอยงยุทธสุขสิริบอกว่าคุยกับทางผู้นำชุมชนที่มีอยู่ที่นี่ทั้งหมดยี่สิบชุมชนสามโซนแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะประชุมหาทางออกร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เบื้องต้นทางผู้นำชุมชนเนี่ยเขายืนยันเขาสัญญาว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ข้อเรียกร้องก็คือหนึ่งให้ย้ายหัวหน้าศูนย์ ตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่พบเจอผู้ลี้ภัยไม่สวมหน้ากากอนามัยก็ต้องเรียกตรวจ เรื่องของตู้เย็นเขาก็ชดใช้เป็นเงินให้แล้ว
อืม
ส่วนเรื่องจะให้ผ่อนปลนให้คลายล็อกดาวน์ให้ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยให้ออกไปนอกพื้นที่อะไรได้เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เขาปฏิบัติกันหมดทุกพื้นที่ไม่ใช่แค่คนที่เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในศูนย์อพยพเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่นะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมา